พี่น้องครับ ซ่อนอยู่เด้ ได้อยู่ครับ ตับเลย สิเปิดให้เบิ่งนะ ตับ
สวัสดีจ้า
ครับพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้องขึ้นไปเทิงโคกเทิงภูนำกันนะครับ ขึ้นไปเบิ่งว่าเทิงภูเป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมีเรื่องสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ เรื่องที่สิเล่านี้ เป็นเรื่องของคนเก็บเห็ดครับพี่น้อง แล้วพลัดหลงนะครับ หลงบ่แม่นหลงธรรมดาครับพี่น้องครับ หลงจนเสียชีวิตนะครับเนาะ หลงแบบใดติครับ ไปฟังเรื่องราวนำกันนะครับเนาะพี่น้องครับ ภูที่พี่น้องเห็นอยู่ต่อหน้านี่ ชื่อว่าภูเขียวนะครับพี่น้องครับ ครอบคลุมพื้นที่สามอำเภอในจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง คือหนึ่ง หนองบัวแดงนะครับเนาะ สอง อำเภอคอนสาร แล้วก็สาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ภูเขียวนี่ก็มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วนะพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญนี่ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังคงหลายอยู่ครับพี่น้อง ยิ่งฤดูฝนนะครับเนาะ บริเวณที่เป็นโคกครับ โอ้ เห็ดออกดีหลายพี่น้องเอ้ย เป็นที่หมายตาของเซียนเห็ดทั้งหลายแหละครับพี่น้อง ของสามอำเภอนี่ แล้วก็อำเภอหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับเนาะ เพิ่นก็สิมาเก็บเห็ดแถวนี้กันหลายครับพี่น้องครับ บริเวณที่เป็นโคกนะครับเนาะ ซึ่งบ่แม่นแถวป่าดิบครับ ซึ่งภูเขียวนี่ก็มีทั้งโคกทั้งป่าดิบแหละครับ สลับกันเนาะ แต่ว่าเห็ดนี่เพิ่นมักสิออกบริเวณป่าเต็งรัง ป่าไม้เบญจพรรณไปเสียเนาะครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นโคกที่สวยงามนะครับ พี่น้อง โคกแบบนั้นเนาะ หนึ่งบ่ฮกว่าซั่นเด้อพี่น้อง หนึ่งบ่ฮก แปนแล้วก็เหลียวเห็นกันครับ แต่นั่นยังหลงพี่น้องเอ้ย หลงกันเนาะครับเนาะ หลงชนิดว่าได้ไห้ครับ บางคนพี่น้อง บางเทื่อโชคดีก็หากันเห็นนะครับเนาะ บางคนโชคร้ายถึงชีวิตครับ จั่งเรื่องที่ผมสิเล่าสู่พี่น้องฟังต่อไปนี้นะครับเนาะ การเก็บเห็ดนี่มันม่วนล่ะครับพี่น้องครับ ถึงฤดูกาลมันน่ะเนาะ ขนาดบ่แม่นมืออาชีพ บ่แม่นเซียนเห็ด ชาวบ้านร้านตลาด หรือแม้แต่ผู้เฮ็ดงานประจำนี่ เพิ่นก็มาเด้ครับพี่น้อง เพิ่นรอคอยฤดูกาลนี่ว่าซั่น บางเทื่อเพิ่นมาจากทางจังหวัดอื่นเนาะครับ ผมเคยถามเพิ่น มาทางขอนแก่นจั่งซี้พี่น้อง เติมน้ำมันมาก็ เพิ่นว่าก็หลายบาทแล้วครับ เพิ่นบ่ได้คิดหยังหลายว่าซั่น ขอให้ได้ข่าวว่าเห็ดออกนี่ ได้พาพี่น้องมาก็ม่วนแล้วว่าซั่นครับพี่น้อง มันแม่นเรื่องจริงเด้ครับเนาะ มีแต่ความสนุกสนานซวนเซเฮฮาล่ะครับ แต่นั่นก็แฝงด้วยความอันตรายนะพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็น ถ้าฝนตกหลายๆ ชื้นแฉะก็อาจสิลื่นหรือมื่นล้มนี่ก็อันตรายครับ ต้องมีหมู่นะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่ขึ้นมาเก็บเห็ดนะครับเนาะ หรือเกาะกลุ่มกันไว้ครับ ถ้ามาทางไกลอะ สิให้ดีก็มีคนรู้จักหรือว่าคนในพื้นที่พาขึ้นไปที่ก็สิเป็นการดีครับพี่น้องครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็บ่หลงของเฮานะครับเนาะ แต่เรื่องที่ผมสิเล่านี่ โอ้ เป็นตาเหลือตนหลายครับพี่น้อง เพิ่นได้ขึ้นมาทางอำเภอหนึ่งเนาะครับเนาะ จากสามอำเภอที่ผมกล่าวไปแหละครับพี่น้อง แต่ผมสิบ่บอกว่าทางไหนนะครับเนาะ ขึ้นมาภูเขาเขียวลูกนี่แหละครับ เขาเขียวนี่ก็สิมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นป่าดิบ อีกฝั่งหนึ่งเป็นป่าเบญจพรรณ แต่เห็ดออกฝั่งนี้ครับ ฝั่งป่าเบญจพรรณนี่ ถึงสิโป่งจั่งใด แต่ถ้าหลงแล้วนี่มืดตึ๊บคือกันนะครับพี่น้องครับ ซึ่งผมก็เคยหลงมาแล้วก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันคือกันไปเบิดครับ มันคือกันไปเบิดเลยพี่น้อง ถึงมันสิเหลียวเห็นกันระยะ 100 เมตร 200 เมตร แต่มันคือกันครับ บางจุดก็ทึบคือกันครับ คือกันแบบใดติ ต้นไม้ก็แบบเดียวกันเบิดนะครับเนาะ ก้อนหินก้อนหยัง ถ้าเฮาบ่จับสังเกตดีๆ บ่รู้จักเลยพี่น้องเอ้ย เรื่องราวของคนหลงป่าจนเสียชีวิตนี่ เหตุเกิดขึ้นเมื่อประมาณจัก 10 ปีที่แล้วครับพี่น้อง ซึ่งมีชาวบ้านเพิ่นขึ้นไปพ้อศพเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นที่น่าเวทนาหลายครับพี่น้อง นอนเสียชีวิตอยู่กับกะต่าเพิ่นครับ ก็คือกะต่าเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ ข้างกอหน่อไม้ของภูเขาอีกฟากหนึ่งครับพี่น้อง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านประมาณ 3 กิโล ถ้าเราหักซ้ายลงมาก็สิเจอหมู่บ้านครับพี่น้อง แต่ว่านี่เราเดินตรงไปนะครับเนาะ ก็เลยเป็นเหตุให้เสียชีวิตครับพี่น้องครับ ก็อาจสิด้วยอดอาหาร ด้วยความอ่อนล้านะครับเนาะ โอ้ มันโหดร้ายทารุณแท้เด้พี่น้อง หลังจากพบศพเพิ่นนะครับเนาะ แล้วก็มีชาวบ้านฝั่งทางเพิ่นมาเว้าให้ฟัง มื้อนั้นเพิ่นขึ้นมาเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง ห้าหกคนกลุ่มเพิ่นเนาะ คนที่เพิ่นเสียชีวิตนี่เป็นมือใหม่แหละครับพี่น้องครับ เป็นมือใหม่มานำกัน เห็ดออกหลายๆ ซั่นพี่น้องมื้อนั้นเนาะ ฝั่งทางอำเภอพุ้นก็ได้ แต่ว่าเป็นภูลูกเดียวกันนี่ละ เห็ดออกหลายๆ เก็บเพลิดเพลินได้ไปครับ
จากคำบอกเล่าของกลุ่มผู้เสียชีวิตนะครับ
เพลิดเพลินไปเพลิดเพลินมาหลงซะแล้วพี่น้องมันนะ เอิ้นหากันบ่ได้ยินเนาะครับ มีโทรศัพท์ก็บ่มีสัญญาณครับ โอ้ มันอุกแท้เด้พี่น้องแบบเนี้ยเนาะ คนที่หลงนี่ ลาวมาจากทางอื่นพี่น้องครับ ลาวมาจากทางภาคกลางเนาะครับเนาะ ลาวมามีเมียอยู่ทางนี้ ทางจังหวัดชัยภูมินี่ ลาวก็ได้ขึ้นมาเก็บเห็ดนำหมู่ด้วยความมันนะครับพี่น้อง เพื่อที่สิได้ไปสู่ครอบครัว คันได้หลายก็ขายเนาะครับเนาะ ได้เป็นเงินเป็นหยังมาจุนเจือครอบครัวครับพี่น้อง หมู่เพิ่นก็นำหากันนะครับ นำหากันด้วยความเป็นห่วงเนาะ เพราะว่ามีแต่ญาติๆ หมู่พวกกันขึ้นไปนั่นก็ได้ จนเบิดกำลังพุ้นล่ะครับ ก็เลยพากันลงมาบ้านเกือบค่ำว่าซั่น มาบ้านคิดว่าสิเห็นอยู่บ้าน คิดว่าสิลอยลงมาก่อนหมู่ก็บ่แม่นบัดนะ บ่เห็นลาวอีก ก็เลยต้องเดือดร้อนถึงผู้ใหญ่บ้านแหละครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศพาลูกบ้านขึ้นไปหาซ่อยกันเนาะครับเนาะ ก็บ่เห็นพี่น้อง โอ้ ผ่านไปหลายมื้อหลายวันครับ แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นหาก็บ่เห็นพี่น้องครับ มาเห็นอีกเทื่อหนึ่งก็ไทบ้านอีกฟากหนึ่งของภูเขาเนาะครับเนาะ ลาวย่างมาเสียชีวิตอยู่พี้ครับ ซึ่งระยะทางก็หลายสิบกิโลครับพี่น้อง ฟังแล้วมันก็โหดร้ายเด้นะครับเนาะ สำหรับการเก็บเห็ดครับ แต่ถ้ามาเก็บให้ม่วนก็คือจั่งว่าล่ะครับ มาเป็นหมู่เป็นพวกพี่น้อง แต่มาเป็นหมู่เป็นพวกก็หลงได้คือกันครับพี่น้องครับ กลุ่มนี้หลงข้ามคืนเลยนะครับเนาะ เจ็ดคนครับ คนในหมู่บ้านเพิ่นขึ้นไปพ้อคือกันครับ นี่ก็ได้พี่น้อง นั่งอยู่ในห้วยน้ำว่าซั่น บ่ได้กินข้าวครับ เพราะว่าห่อแต่ข้าวเที่ยงมานะครับเนาะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็สิเตรียมครับ แล้วก็สิกลับบ้านไปกินข้าวแลงบ้านจั่งซี้พี่น้อง อ่อนระหวยโรยแรงกันเด้ ไทบ้านเพิ่นไปพ้อคือกันครับ อันนี้นั่งอยู่ในห้วย เพิ่นได้มาส่งนะครับเนาะ
มาส่งไว้เฮือนผู้ใหญ่บ้าน โทรหาทางญาติพี่น้องเพิ่นมารับเนาะครับเนาะ นี่ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ครับพี่น้องครับ ที่คนไปพ้อแล้วก็ไปเป็นกลุ่ม มันก็ดีจั่งซี้ครับ หลงก็หลงเป็นกลุ่มนะครับเนาะ อย่างน้อยก็มีหมู่ครับ ให้ได้อุ่นใจว่าซั่นเด้อพี่น้อง แต่นั่นยังดีบ่พอนะครับ ดีพอแท้ๆ ต้องมีคนฮู้ที่ทางครับ นั่นคือปลอดภัยล่ะครับพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้อง หว่างใดนี่นะครับเนาะ ปีนี้เลยครับ ไปพ้อคนย่างขึ้นภูพี่น้อง ย่างขึ้นภูไปอีกหม่องหนึ่งครับ ผมถามว่าสิไปหยังนะครับเนาะ มื้อนั้นผมขึ้นไปเก็บเห็ดแล้วก็ถ่ายคลิปมาสู่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าสิกลับบ้าน ผมก็เลยบอกลาวบ่แม่นทางนั้นนั่นนะครับ ต้องลงมาครับ มันคล้ายๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นห้วย มันเป็นเนินแล้วมันเป็นไปตามห้วยน้ำนะครับ ถ้าไปอีกทางหนึ่งก็สิข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่ง ถ้าลงมาอีกทางหนึ่งก็สิเข้าหมู่บ้านนะครับเนาะ ซึ่งมันสามารถหลงได้ล่ะครับ คนต่างถิ่นพี่น้อง นั่นก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตราย ผมถามลาว ลาวบอกว่าลาวมาจากภูเวียงขอนแก่นว่าซั่นครับพี่น้อง โอ้ มาไกลอยู่เลยนะครับเนาะ การขึ้นโคกขึ้นภูนี่ มีหมู่ไว้ครับ ดีสุดแล้วพี่น้องครับ อย่างน้อยก็สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะ ได้ปรึกษาหารือ ได้หาทางออกทางหนีทีไล่กันครับ นี่แหละครับพี่น้อง การเก็บเห็ดนี่ มันเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ผู้ใดเคยขึ้นมาเก็บมาหยังแล้วสิหลงใหลได้ปลื้มเลยนะครับพี่น้องครับ ขนาดผมไปจั่งซี้ผมยังม่วนหลายแต่พี่น้อง ไปเลาะโคกเลาะหัวบ้านหัวหยังนั่นนะครับเนาะ มันม่วนอีหลีเลยครับพี่น้อง ยามมันออก แล้วถ้าผู้เพิ่นได้หลายๆ ทีนี้พี่น้องคิดเบิ่งนะครับเนาะ ผู้เพิ่นได้หาบได้หยังจั่งซี้ เพิ่นสิม่วนส่ำใดพี่น้องว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลเหนือสิ่งอื่นใดนะครับพี่น้องครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องประสบการณ์นะครับเนาะ ของคนหลงป่าที่ผมพบพ้อมาครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องโปรดระมัดระวังในการขึ้นภูขึ้นเขานะครับเนาะ มากันเป็นหมู่เป็นพวกครับ แต่มันม่วนอีหลีแหละครับพี่น้อง ผมม่วนๆ เก็บเห็ดครับ ปฏิเสธบ่ได้เลยว่ามันหลงใหลคือกันล่ะครับ ขึ้นไปแล้วมันม่วนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับผู้มักธรรมชาติล่ะครับ ได้อยู่ได้กิน เอาตรงๆ แซ่บกว่าซื้อเพิ่นครับพี่น้อง แซ่บกว่าซื้อเพิ่นกินว่าซั่นเด้อ หามาด้วยตัวเองนี่ โอ้ สิเอามาเฮ็ดเมนูใดปรุงแบบใดมันจะแซ่บถึงอกถึงใจครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ